นี่เรากดไลฟ์อยู่หรือเปล่า Yes. Hi. ทำอะไรอยู่หรอ นั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ฮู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  ทือทือทือ เพราะพี่ทำแปลกๆอะ เออ พี่ทำอะไร พี่ทำแปลกๆ ฮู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  วันนี้มาไลฟ์อุ้ยตื่นเต้นอะมาไลฟ์ หาที่ตั้งก่อนนะ ตรงนี้แล้วกันนะ อะ ได้ไหม ได้ไหม จะอี <laughs> มันเหมือนไฟไม่ค่อยพอปะ เปลี่ยนยังพี่พี่ก่อนยัง Hi Hi <laughs> เปิดไฟเพิ่มก่อนดีไหม หนูไปเปิดไฟดวงข้างบนเพิ่มก่อน Very nice จึงจึง อันยัง อันนี้คือที่นอนของไอหมานะครับ เราปิดดีๆก่อน พี่อย่าเพิ่งห้ามกัด ทำไมทำอย่างเงี้ย อ่านเม้นไม่ทันอะ ทำดีๆนะเว้ยฟี่ อ่ะเร็วคุยกับพี่ๆสวัสดีครับ คอย อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้น <laughs> พี่ คอยค่ะ คอย Good boy โอเคไปหยิบมานะ หนึ่งสองสามโกโก้ อ๋อ เก่งมากโอ้โห วิ่งหน้าตาเป็นหมาเชียว เฮ้ย อ๋อ <laughs> ตกใจ ตกใจ ตกใจจริงๆ จริงๆ ตกใจ อุ๊ อุ๊ ผมแค่ ไม่มีอะไรทำน่ะทุกคน คิดถึงเหรอ คิดถึงเหมือนกัน ผมก็คิดถึง พี่กินน้ำแรงมาก เจ็บ ฟอฟฟี่ ขึ้นมานี่ไหม ขึ้นมา อันยัง เงียบ เจ็บ ไม่กัด ทำไมทำแบบนี้อ่ะ อายทุกคนทำอะไรอยู่ ฝนตกหรือเปล่า ที่นี่ฝนตกด้วย แล้วก็ อากาศแบบว่า วันนี้เหนื่อยไหมนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่อุเกะ ต้องกินยา ตั้งไว้ก่อน อืม คือแหละ กินโอ้ ปูเหรอคะ อูไม่ได้ไลฟ์นานมากไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ว่า คนไทย อ๋ออ่านไม่ทันอ่ะ ตื่นเต้นเพราะว่าฟินไม่ได้ไลฟ์นานมากใช่ไหมฟี่ เพราะพี่กินข้าวยังคะพี่กินข้าวแล้วครับ ครับผมหน้าตาน่ารักเหมือนหมา เก่งจังเออ จู่โจมอะไรเนี่ยไอหมาตัวนี้ วัน ผม ฟี่ฟี่ ฟี่อันยังอันยัง เอ้ย อุ้ยคนนี้เขาชอบจุ๊บเก้มตลอดเลย <laughs> เขินนุ๊กปุ้ย เอาอ่ะขึ้นมาขึ้นมา <laughs> วุ่นวายอ่ะ <laughs> พี่อย่าวุ่นวาย <laughs> วุ่นวาย พี่พี่เขามึนหัวหมดแล้วหนู โอ้ย พี่พี่หน่อยจู่โจม จริง เขาจู่โจม วันนี้ ฟิน เอ้ย อะไร อ๋อ หมา <laughs> พี่คะบ้านหมุนหมดแล้วขอโทษ ทำดีๆ มาเล่นๆ ไม่มีอะไร จะบอกให้ เหมือนเมื่อวานอะไม่มีอะไรเล่นๆ อุ้ย สวยนะเนี่ย มึนหัวปะ <laughs> ปกติแล้วเขาไลฟ์เขาคุยอะไรกันบ้าง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถนัด เขาพูดไปเรื่อยกันไหม เริ่มคันตรงนี้ละฟินเป็นผดนิดหน่อย ไปหาหมอมาหมอบอกว่าอาจจะแพ้ยาสีฟัน ทำไมเราไม่เคยชนะอะไรเลยนะ เราแพ้อยู่นั่นแหละ แล้วก็เป็นตรงนี้น่าจะแพ้แบบพวก อายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของเรา หนูพูดไปเรื่อย ไม่เป็นไรนะทุกคน ฝนตกหรือเปล่า รีวิวสามคู่หน่อยค่ะ หมายถึง Four Element เหรอคะ รีวิว รีวิวแบบไหนอะ ยังไงอะ ก็ คู่พี่แอปเปิลใช่ไหม พี่แอปเปิลสวยมากเลยเนาะทุกคน พี่แอปเปิลสวยมากๆ แล้วก็มีความเท่ แล้วก็น้องมิ้งน่ารัก น้องก็สวยมาก หุ่นดีมาก แล้วก็ใครอะ พี่อิงฟ้า พี่ แล้วก็ชาลอต พี่อิงฟ้าหล่อมาก เอา แล้วก็สวยมาก แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าไง เป็นคนที่จัด compose ตัวเองสวยอะ แล้วก็เก่ง เป็นผู้หญิงเก่ง เยชาก็สวย ถามเยชาว่า โอ้ ทำไมกระขาวขนาดนี้วะ นอนอนอ น่ารัก เป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วน่ารัก แล้วก็คิดว่า ถ้าได้สนิทกันเยอะๆกว่านี้อาจจะสนุกกว่านี้ อืม แล้วก็ ยังคิดไม่ออกเลยว่า ถ้าสมมติอยู่ด้วยกันในกองคบกันสี่คู่ อาจจะสนุกมากๆ ฟาฟี่ มาฉี่ตรงนี้จ้ะ มาฉี่ฉี่ตรงนี้ค่ะ ฉี่ฉี่ที่เลยนะ รอบนี้ถ้าหนูปวดฉี่ หนูต้องฉี่ฉี่ที่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ฟี่ฟี่ครับ เออ อุ๊ย ฉี่ฉี่ตรงนี้ถูกต้อง เก่งมาก เอา ตัวหลอกปะเนี่ย พี่หลอกฟินปะเนี่ย อะไร อันนี้อะไร <laughs> พี่ฟินหน้าเหมือนคุณปิ่นเลยอะ เอ้า <laughs> พี่ฟินเล่นเป็นคุณปิ่นนะดิ มังกรเนาะ พี่พี่ชีตรงนี้เด้อ ชี่ชี่นี่นะ หนูจะปวดชี่ชี่หรือเปล่า ไม่ปวดฉี่ก็ปวดอึอึ เอายังไง ฉี่ตรงนี้ค่ะ หนู อึแน่เลย อึเหรอ วิเราพูดคำนี้ได้ปะเนี่ยในไลฟ์ เดินวนอ่ามีเด็กอึอึ เก่งมาก <laughs> อึเหรออึมาเหรออืออือไปเช็ดก้นกันไป ทุกคนเดี๋ยวมานะเช็ดก้นพี่ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมา <laughs> เมื่อวานก็ทิ้งวันนี้ก็ทิ้งอีกแล้วไปพี่ไปไปเช็ดก้น เก่งมากโกโก้นี้โกโก้โกโก้เบส โกโก้เบส พี่มาเบส เก่งมาก sit down good boy คอยเอาเอาหมอนเอาหมอน หมอนหนู โกโก้ คนนี้ไอคนนี้ Don't wanna teach you, don't wanna hide, don't wanna feel love. I feel we can be friends. อุ๊ แบตหมด ต้องทำงานด้วยนี่ เดี๋ยวค่อยว่า มีแต่ของเล่นฟรีเต็มไปหมดเลย เออ ฟี่เคยอยู่นิ่งๆไหมคะ ฟี่พี่เคยอยู่นิ่งๆตอนที่ฟี่หลับแล้วก็ ใช่คิดไม่ออกตอนอยู่บนรถ ตอนอยู่บนรถฟี่ฟี่อาจจะหลับแล้วก็ อยู่บนรถฟี่ฟี่นิ่งมากหรือแล้วก็ตอนอุ้มฟี่ฟี่อาจจะนิ่งค่ะ หนังสือเหรออ้อนี่ไง หยิบเลย ตอนนี้อ่านเล่มนี้ เพราะว่าอยู่หัวเตียง เล่มนี้ชื่อว่าเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโต อันนี้หนูอ่านได้ประมาณเนี้ย ประมาณ ประมาณนี้แหละ ก็อันนี้เป็นหนังสือที่แฟนๆซื้อมาให้ ก็อ่าน แล้วก็มีตรงนู้นที่ ที่เอ้ย อะไรนะ ตัวนี้อะไร ตัวนี้เป็นอะไร ที่แฟนๆซื้อให้ ตึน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 ยำเซยฟาฟีมีตา <laughs> เหมือนปลาเผา จำลองสถานการณ์เมื่อวานประมาณนี้แหละทุกคนที่ฟี่มันจะแบบว่า ติด skinship เกิน ไอหมานี่ อืม ดูมัน ใครสอนให้ทำแบบนี้ ไป กูกู เอ่อ อะไรนะคะ พี่ฟินชื่ออะไรครับ ฮะ <laughs> ออกไป ออกไป ฟิตเนสดีไหม พี่ว่าไง พาพี่ไปเดินไม่ได้เลยวันนี้เพราะว่า ฝนตก ไม่ติดติด พาฟี่ตึ้งตึ้งขอหน่อย เอาไปไปไปเล่นคนเดียว กินข้าวแล้วค่ะ Can you singing what song ค่ะ เออ พี่ฟินเลี้ยงแมวเหรอคะอ๋อ ไม่ได้เลี้ยงแมวค่ะ เลี้ยงหมา ทำอะไร กุ๊กกู แบตจะหมดอ่ะทุกคน ฟิฟี่ไม่ ซนแบบนั้น ทำได้ยังไง หนูมีเรื่อง สงสัยนิดหน่อย เดี๋ยวต้องไปถาม ChatGPT ไม่ได้พูดอะไรที่มีสาระเลยนะเนี่ยสำหรับไลฟ์เนี้ย อ๋อ มันไม่ได้มีสาระอยู่แล้ว ฟังนะ อยากเป็นแม่ฟี่ เอาไปเลย เอาไปลองเลี้ยงดู กดตะกร้าที่ไหนคะ ขายอะไรอ่ะ ให้หนูขายอะไร อุ้ยน่ารักจัง อุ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  สัก อีกสักห้านาทีไปดีกว่า แบตจะหมด เซ็ตผมก่อน ทำสวยๆ ทำสวยๆ โอ้ อันนี้ อันนี้ เออ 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 ทำดีๆนะเว้ย นี่ นี่ ฟาฟี่นิ่งแล้วทุกคน ฟาฟี่มันนอน มีหมอนให้นอนแต่ว่าไม่นอน โอ้แบตจะหมด แบตจะหมด ทุกคนไปแล้วนะ ยำเซลเดี๋ยวมาใหม่จ้า ไป